นายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดจันทบุรีนำเจ้าหน้าที่ออกไปอำนวยความสะดวกร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแก้หมูแพงโดยเปิดจำหน่ายหมูเนื้อแดงในราคาควบคุมลดผลกระทบค่าครองชีพประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตามนโยบายของรัฐบาลที่บริเวณร้านเจ๊ม้อยตลาดพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์โดยเปิดจำหน่ายทุกวันในเวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาวันละ แปดสิบ กิโลกรัมจำกัดครอบครัวละ สอง กิโลกรัม และยังมีร้านที่เข้าร่วมโครงการอีกสี่ร้านได้แก่ร้านสุรีหมูสวยตลาดสวนมะม่วงตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม ร้านเบทาโกช็อปสาขาจันทบุรีถนนมหาราชอำเภอเมืองจันทบุรีวันละยี่สิบกิโลกรัม ร้านจุฑามาศมิตรช็อปตำบลวังแซมอำเภอมะขามวันละห้าสิบกิโลกรัมและที่ร้านร้านหมูกัปตันหมูอนามัยตำบลจันทเขลมอำเภอเขาคิชกูฏวันละยี่สิบกิโลกรัม ทั้งนี้โครงการแก้หมูแพงเป็นการลดผลกระทบของประชาชนจากราคาเนื้อหมูแพงซึ่งจะจำหน่ายในราคาควบคุมประกอบไปด้วยหมูเนื้อแดงไหล่หมูและสะโพกหมูราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนหมูชนิดอื่นจะขายในราคาควบคุมตามราคาตลาด นอกจากนี้ทางจังหวัดจันทบุรียังได้มีมาตรการแก้ไขปัญหาราคาหมูแพงโดยการห้ามส่งออกหมูมีชีวิตสามเดือนรวมทั้งมาตรการอื่นๆตามนโยบายของรัฐบาลอาทิช่วยเหลือราคาอาหารสัตว์จัดสินเชื่อพิเศษสำรวจภาพรวมการผลิตสุกรเพื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมายและมาตรการพร้อมทั้งเพิ่มกำลังการผลิตแม่สุกรทดแทน ส่งเสริมการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ ขยายกำลังผลิตแม่สุกรยกระดับมาตรฐานฟาร์มเกษตรกรเพื่อป้องกันโรคระบาดรวมทั้งจัดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กู้ยืมจากธกสรวมถึงโครงการสานฝันสร้างอาชีพเป็นต้น จรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสอบจ.ชลบุรีอาวุโสคัพครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสนามชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรี ซึ่งทางอบจ.ชลบุรีได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมฟุตบอลแห่งจังหวัดชลบุรีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีและเทศบาลตำบลบางพระจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรวมทั้งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตในวัยที่สูงขึ้นและสร้างเสริมความรู้รักสามัคคีตลอดจนเป็นกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งเป็นการช่วยส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาด้วยกีฬาฟุตบอลให้สามารถระดับวงการกีฬาผู้สูงอายุจนต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับชาติต่อไป โดยภายในงานมีนายพันศักดิ์เกตวัฒถารองนายกอบจ.ชลบุรี นายธินพัฒน์ปัญจมหาลาภเลขานุการนายกอบจ.ชลบุรีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีพร้อมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด การแข่งขันดังกล่าวแบ่งออกเป็นสามรุ่นอายุคือรุ่นอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มกราคมรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไประหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม และรุ่นอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมโดยรุ่นอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมชลบุรีซึ่งทำประตูชนะทีมปทุมธานีไป สาม ประตูต่อศูนย์ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในการประชุมหารือการดำเนินการแก้ไขและบรรเทาปัญหาค่าครองชีพร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนื่องจากได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทยว่าสถานการณ์ปัญหาค่าครองชีพครัวเรือนในปัจจุบันมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นสืบเนื่องจากการปรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในทุกระดับ โดยทางรัฐบาลมีความห่วงใยผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนรวมทั้งได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวว่าจากการประชุมในครั้งนี้ได้รับทราบสถานการณ์การดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งได้มีการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูลซึ่งได้รับงบประมาณจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ให้ดำเนินการโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน มีการจำหน่ายหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาแล้วสองครั้งส่วนครั้งที่สามในครั้งนี้จะจัดจำหน่ายจำนวนหกจุดในวันที่สิบหกมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาเป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีราคาไข่ไก่ที่มีราคาแพงขึ้นโดยทางรัฐบาลได้มีการประชุมหารือร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงไข่ไก่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรึงราคาไข่ไก่ไม่ให้ปรับตัวสูงขึ้นจนเกิดภาระแก่ผู้บริโภค ในส่วนของเรื่องของพืชผักนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลรายงานว่าอยู่ในภาวะปกตินอกจากนี้ได้จัดเตรียมตลาดการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดทุกสัปดาห์ในทุกอำเภอ และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนจับจ่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยไข่ไก่สินค้าอุปโภคบริโภคณตลาดเกษตรกรจังหวัดสตูลบริเวณหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูล ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป นิตยาแสงมณีรายงาน บรรยากาศในช่วงเย็นที่จุดชมวิวถนนเลียบชายแดนไทยมาเลเซียชุมชนบ้านกาเละฮูลูซึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาชมทัศนียภาพทิวทัศน์มุมสูงของเมืองเบตงที่เห็นเทือกเขาอันสลับซับซ้อนมองไปสุดสายตาเหมือนดังภาพวาดของจิตรกรจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเบตง โดยไฮไลท์ที่สำคัญคือการชมความงามของพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าจากฝั่งของอำเภอบาลิงรัฐเคดาประเทศมาเลเซียที่เป็นสีทองสวยงามสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มารอชมเป็นอย่างมาก โดยบรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างคึกคักสอดรับกับการเปิดเมืองสู่การท่องเที่ยวสร้างรายได้กับชาวบ้านและชุมชนที่สามารถลืมตาอ้าปากได้บ้างหลังจากที่ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด สิบเก้า มานาน ด้านนายถนอมคงเพชรนักท่องเที่ยวกล่าวว่านับเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่แห่งนี้ซึ่งตนเห็นทัศนียภาพของสองประเทศทั้งไทยและมาเลเซียมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากมีลมพัดยามเย็นอากาศดีมากโดยช่วงเย็นนั้นจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนในฝั่งมาเลเซียส่วนในช่วงเช้าจะเห็นทะเลหมอกในฝั่งของอำเภอเบตง สำหรับจุดชมวิวถนนเลียบชายแดนไทยมาเลเซียชุมชนบ้านกาแปะฮูลูใช้การเดินทางจากตัวเมืองเบตงไปทางด่านพรมแดนหกกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาจะมีป้ายบอกทางบ้านซาโฮเดินทางต่อไปอีกไม่ถึงสามกิโลเมตรก็จะมาถึงจุดชมวิวแห่งนี้ เจษฎาสิริโยไทยรายงาน นายกองตรีไตรรัตน์เครือบุตรดีมหาโชคนายอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานตรวจเยี่ยมกองทุนขยะเพื่อชีวิตบ้านเกิ้งหมู่ที่หกตำบลกุงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบปลอดขยะอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายมหินทร์เทพินเกษตรอำเภอศิลาลาดและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและร่วมบรรยายสรุป โดยหมู่บ้านต้นแบบปลอดขยะอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมกำจัดและแปรรูปขยะเป็นทรัพย์สินเข้าสู่กองทุนเพื่อชีวิตบ้านเกิ้งและเป็นการออมทรัพย์เป็นทุนประกันชีวิตให้แก่ญาติสมาชิกเมื่อสมาชิกเสียชีวิตลงรายละ แปดพัน บาท นอกจากนี้ทางกองทุนยังได้แปรรูปขยะให้เป็นปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์จากมูลไส้เดือนเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการทำเกษตรกรรมโดยจากผลงานดังกล่าวทำให้กองทุนขยะเพื่อชีวิตบ้านเกิ้งเป็นหมู่บ้านต้นแบบปลอดขยะของอำเภอศิลาลาด นายอำเภอศิลาลาดกล่าวว่าต่อไปอำเภอศิลาลาดจะขยายโครงการกองทุนขยะเพื่อชีวิตในแบบตำบลกุงให้ครบทุกหมู่บ้านและจะขยายโครงการนี้ให้ครบทั้งสี่ตำบล สี่สิบสี่ หมู่บ้านในเขตอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน